พู้นทางหลังข่อยเห็นอีกอยู่ พู้น นั่งลงเจ้าตัดเอา
โอ้ย บอกไปเนี่ยเว้ย
ห่วย ข่อยเห็นซื่อๆ <laughs> ทางหลังข่อยเหลียวเห็น ตาข่อยไปเหลียวเห็นซื่อๆ กระสุกมาใส่คักแน่ แท้ก็หลายว่า พู้นเมื่อก่อนเพิ่นเห็นใต้ต้นพู้นหน่อยๆ หนึ่ง บ่ได้คิดว่าสิลามเข้ามาพี้กระเดียกกระด้อเนาะ ยาวจักเมตรนี่เฒ่า
10 เมตร
10 เมตร ป๊าด แถวยาว 10 เมตร
10 กว่าเมตร
10 กว่าเมตรว่าซั่น ยาว 10 กว่าเมตรว่าซั่นแถวนี้ หัวพ่อมึงหัวบัง
หัวบัง โอ้ จุ่มนี่หลาย
อันนี้
ถ่ายรูปเอา
อันนี้แม่นหยังนี่ นี่แม่นหยังนี่เฒ่า ตัดหญ้าออกให้ดีๆ ดู ถ่ายรูปเฮ็ดปกมันเนี่ยเป็นหยัง เออ เอาออกให้แน่ ป๊าด ตรงนี้นะ โต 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 อ่ะ เอาเลยบัดนี้ ยังบ่เบิ่งเบิดติเฒ่า เจ้าอย่าเหยียบไปดิข้างหลัง <laughs> เบิ่งแต่มันยาวซื่อๆ ดิ อันเป็นแถว โอ้ อันนี้นะเฒ่า ป๊าด ดอกนี้นะ โซเนี่ย โอ้ ดอกนี้งาม เอาใส่เข้าไป ดอกนี้นะพ่อมึง
อ๋อ
ป๊าด โอ้ ตั้งทางนี้มาดู ปะตั้งหัวมันขึ้นมานะ เออ ป๊าด ปะติโท
โอ้ เอามือกัน
เอามา อู้ อู้ อย่าเหยียบพุ่น ลงไปพุ่น มีอีกพุ่น ดอกบักใหญ่อยู่ตีนหั่น
จังหน่อยก่อน
บ่จักหน่อยอยู่ตีนพอดี ระวังเด้อ อย่าติ่งขาเด้อ พ่อมึงอยู่ตีนพอดี หั่น อยู่ตีนพอดี อย่าติ่ง
เหยียบกัน
อย่าติ่งขา เออ
เอาเถอะบอกว่ามันสุดแล้ว
โอ้ย มันยังว่าอย่าติ่ง ยังว่ามันบ่สุดจักเทื่อได้ว่าแต่มันสุด บ่สุดเลย หญ้ามันหนาไปซื่อๆ เนาะ เดี๋ยวเฮาก่อนพืออีก ก่อนหาอีก สะออนขาเปียหมูต้ง ตาย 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 พุ้นน่ะ ขาเห็ด ตาย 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 สะออน ยังบ่เบิดอีกว่าเฒ่า
บ่
โอ้ เก็บแอว
อ้าว
สุดยอด น้อยๆ แน่ๆ สิ เฮาบ่เอาเด้อจ้าพุ่น
ขาม
โอ้ บ่เอาละ เมื่อย บ่เอา บ่เอา แล้วพุ่น ข้างในพุ่นสิไปพีเบิ่งอีก